เขาทำทุกอย่างเพื่อให้แม่สบาย แต่กลับไม่เคยกลับไปหาแม่แม้แต่ครั้งเดียว เขาสร้างชีวิตขึ้นมาจากคำโกหกที่แม่รู้มาตลอด นี่คือเรื่องของลูกชายคนหนึ่งที่อยากเป็นคนดีในสายตาแม่ แต่กลับทำร้ายหัวใจแม่โดยไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียว กาลครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านกลางทุ่งนาเงียบสงบ มีแม่ลูกคู่หนึ่งที่อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ เก่าๆ ชีวิตแสนลำบาก แต่หัวใจของพวกเขาอบอุ่นเสมอ ต้นเป็นเด็กหนุ่มร่างผอม ใจดี ขยัน และรักแม่มาก ส่วนแม่ของเขาเป็นผู้หญิงวัยกลางคนที่ทำงานไม่เคยหยุดพัก ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง จนค่ำมืดก็ยังเห็นเธอหน้าดำคร่ำเครียดกับเตาถ่าน ต้นมักยืนเงียบๆ มองแม่อยู่ข้างหลัง ใจของเขาเจ็บทุกครั้งที่เห็นเหงื่อเม็ดเล็กๆ ไหลลงข้างแก้มของแม่ วันหนึ่ง เขาตัดสินใจในใจเงียบๆ ว่า สักวันผมจะรวย ผมจะให้แม่เลิกลำบากให้ได้
ด้วยความมุมานะและความขยัน ต้นสอบได้ทุนไปเรียนในเมืองใหญ่ ก่อนเดินทาง เขากอดแม่แน่น น้ำตาแม่ซึมเสื้อเชิ้ตลูกชาย ไปนะลูก ไปเป็นคนดีของแม่ คำพูดที่แผ่วเบา แต่หนักแน่นที่สุดในชีวิตของเขา ในเมือง ต้นต้องทำงานสารพัดเพื่ออยู่รอด ส่งของ ขับแกร็บ ล้างจานตอนกลางคืน แต่ทุกครั้งที่โทรกลับบ้าน เขากลับบอกว่า แม่ครับ ลูกทำงานในบริษัทใหญ่เลยนะ ห้องที่อยู่ก็วิวสวยมากเลยแม่ คำโกหกสีขาวของเขาไม่ใช่เพื่อหลอก แต่เพื่อให้แม่ภูมิใจ และยิ้มได้ แม้จะเป็นแค่ปลายสาย
เวลาผ่านไป ต้นกลายเป็นเจ้าของบริษัทเล็กๆ ได้ในที่สุด เขามีบ้าน มีรถ มีชีวิตที่ใครหลายคนใฝ่ฝัน แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยมีอีกเลย คือเวลาให้แม่ ต้นไม่เคยกลับบ้าน ไม่ใช่เพราะลืม แต่เพราะกลัว กลัวว่าแม่จะเห็นความจริง กลัวว่าแม่จะเสียใจที่ลูกคนนี้เคยโกหกมาตลอด เขาเลือกที่จะส่งเงินกลับบ้านทุกเดือน พร้อมคำพูดเดิมๆ ว่า แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ลูกสบายดี ในขณะเดียวกัน ที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนั้น แม่ของต้นยังคงตื่นเช้า ทำงานบ้านเหมือนเดิม และรอลูกชายโทรกลับมาเหมือนทุกวัน แม้จะมีคนพูดจาดูถูกว่า ลูกไปมีเงินมีทองแล้ว คงลืมแม่ไปแล้วละมั้ง แม่ก็แค่ยิ้มบางๆ และพูดว่า ลูกแม่ เขายุ่ง เขาคงทำงานหนักเพื่ออนาคต ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มนั้น แม่คิดถึงลูกแทบบ้า และไม่มีวันไหนเลยที่ไม่เฝ้ารอ
จนวันหนึ่ง โทรศัพท์สายหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงจากปลายสายไม่ใช่คำทักทายทั่วไป แต่เป็นข่าวที่เขาไม่เคยคาดคิด แม่ล้มป่วยหนัก และอาการแย่ลงอย่างรวดเร็ว ต้นวางทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า ประชุมใหญ่ สัญญาทางธุรกิจ หรือแม้แต่ลูกค้าสำคัญ ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับแม่อีกแล้ว เขารีบจองตั๋วรถกลับบ้านโดยไม่คิด ไม่มีสูทแพง ไม่มีรองเท้าหนัง มีเพียงหัวใจที่เต็มไปด้วยคำว่าแม่ เมื่อเขาไปถึงโรงพยาบาล สิ่งแรกที่เขาเห็นคือรอยยิ้มของแม่ แม้ร่างกายจะซูบผอมและอ่อนแรง แต่แม่ยังคงยิ้มให้ลูกชายคนเดิม ไม่มีคำถามว่าหายไปไหน ไม่มีคำตำหนิว่าไม่กลับบ้าน มีเพียงสายตาที่อ่อนโยน สายตาที่เหมือนรู้ทุกอย่างมานานแล้ว มันคือสายตาของคนที่รักโดยไม่ต้องการคำอธิบาย และนั่นเองที่ทำให้หัวใจของต้นแทบแตกสลาย
ต้นทรุดลงกับพื้นทันทีที่เขาเห็นแม่ หัวใจของเขาราวกับแบกรับน้ำหนักของความผิดทั้งหมดไว้ไม่ไหว เขาคุกเข่าลงตรงปลายเตียง น้ำตาไหลไม่หยุด มือของเขาสั่นเทา แต่เขาก็ยังยกมือขึ้นกราบเท้าแม่อย่างแน่นนิ่ง เสียงสะอื้นหลุดออกมาจากลำคอ เต็มไปด้วยความเสียใจ และความรักที่ท่วมท้น
แม่ครับ ผมขอโทษ
เสียงของเขาแทบไม่ออกมาเป็นคำ
ผมไม่ได้เป็นอย่างที่แม่คิด ผมไม่ได้ร่ำรวย ผมไม่ได้มีบ้านหลังใหญ่ ผมโกหกแม่ทุกครั้งที่โทรกลับบ้าน
เขาสะอื้นแรงขึ้น แต่ก็ยังพูดต่อไป
ผมแค่อยากให้แม่ภูมิใจ ผมไม่อยากให้แม่ต้องผิดหวังในตัวผม
แม่ไม่ได้ตอบอะไรทันที เธอมองลูกชายด้วยแววตาอ่อนโยน แววตาของคนที่รู้ทุกอย่างอยู่แล้ว แววตาของคนที่ให้อภัยตั้งแต่ยังไม่ได้ฟังคำสารภาพ มือที่เคยหยาบกร้านจากการทำงานหนัก ค่อยๆเอื้อมขึ้น แม้จะสั่นและผอมบาง เต็มไปด้วยริ้วรอย แต่สัมผัสนั้นก็ยังอ่อนโยนเหมือนเดิม แม่ลูบหัวลูกชายเบาๆ ก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเล็กน้อย แต่มั่นคง <laughs> ต้น แม่ไม่เคยต้องการบ้านหลังใหญ่ แม่ไม่อยากได้รถ ไม่อยากได้ของแพง แม่แค่อยากให้ลูกได้อยู่ดี กินอิ่ม มีความสุข แค่นั้นแม่ก็พอใจแล้ว น้ำตาของต้นไหลแรงขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ มันไม่ใช่แค่น้ำตาของความเสียใจ แต่มันคือหยดน้ำตาของความรัก และการให้อภัย ที่เขาไม่คิดว่าจะได้เจอในชีวิตนี้
หลังวันนั้น ต้นย้ายกลับมาอยู่กับแม่ที่บ้านหลังเก่า เขาเลิกตามหาความสำเร็จที่อยู่ไกลลิบ แต่หันมาใช้ชีวิตอย่างแท้จริงกับคนที่รักเขาที่สุด บางครั้ง ความรักไม่ได้ต้องการคำพูดหรือของมีค่า แค่การกลับมาก็เพียงพอแล้ว และนี่คือลูกชายยอดนักสู้ที่ต่อสู้ด้วยความฝัน และยอมแพ้ต่ออ้อมกอดของแม่